สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้จะเป็นเทคนิคในการสร้างนะครับวงแหวนนะครับรูปแหวนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เลือกสีขึ้นมาก่อนนะครับ ในที่นี้ครูเลือกสี บานเย็นนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่เครื่องมือรูปร่างนะครับ แล้วก็วาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง นะครับหนึ่งวง กดชิปค้างไว้ก็ได้นะครับ จะได้วงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ที่มีอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ เมื่อเรากดชิปนะครับ จากนั้นนะครับให้ Copy นะครับ เพื่อสร้างวงกลมที่สองนะครับ กด Alternate นะครับ ตรงคีย์บอร์ด แล้วก็ลากมาทางขวา นะครับ จะได้วงกลมสองวงนะครับ ในส่วนของวงกลมที่สองนะครับ ให้ย่อลงมานะครับ กดชิปนะครับ จะได้อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ วงกลมเล็กนะครับ เอามาซ้อนนะครับ ซ้อนวงกลมใหญ่ นะครับ เมื่อ ได้ขนาดแล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เลือกทั้งสองวงกลมนะครับ แล้วก็คลิกขวาเดี๋ยวเลือก make นะครับ compound part นะครับ ก็จะเป็นการเจาะรูตรงกลางนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกวงกลมทั้งสองวงนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Effect นะครับ เลือก สาม ดี นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Extrude and Bevel นะครับ จากนั้นนะครับให้ติ๊กคำว่า Preview นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Position เนี่ยนะครับ ให้เลือก Isometric นะครับ Left นะครับ Extrude Depth ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น ยี่สิบ นะครับ ใส่ค่าเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bevel นะครับ Bevel ให้เลือกเป็น round นะครับ หรือว่า rounded ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะโค้งๆสวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถจะปรับได้นะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ก็ได้รูปวงแหวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ